สวัสดีค่ะ มาแล้วหวยเจ๊สวย คนเหนือดวงใจบุญถูก สิบห้า งวดติด รอบที่แล้ว เจ็ดสิบ ใบ โวยปลอมเกลื่อนโซเชียล เลขหวยเจ๊สวยมาแล้ว คนเหนือดวงใจบุญถูกลอตเตอรี่ เจ็ดสิบ ใบที่แล้ว ขอศาลพระภูมิให้โชคเต็มๆ ตรงๆ เป็นงวดที่ สิบห้า โชคดีกันทั้งหมู่บ้านเฮกันทั้งจังหวัด วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองห้าหกแปด จากกรณีชาวบ้านยกให้เจ๊สวยนางสุกัญญาอายุ ห้าสิบห้า ปี เป็นคนเหนือดวงหลังโชคดีถูกรางวัลลอตเตอรี่ติดต่อกันมาแล้ว สิบห้า งวด รวมไปถึงงวดที่ สิบหก มีนาคมที่ผ่านมาด้วย โดยได้โชคจากการเซ่นไหว้ขอโชคกับศาลพระภูมิเจ้าที่ บริเวณหน้าบ้านตำบลโกสัมพี อำเภอโกสัมพีนคร จังหวัดกำแพงเพชร จนเป็นที่ฮือฮาซื้อเลขตามมาจนถูกหวยกันแทบยกหมู่บ้าน ซึ่งเจ๊สวยยังได้มอบรถตู้ให้กับหน่วยกู้ภัยสว่างโกสัมพีนคร ไว้คอยช่วยเหลือประชาชนอีกด้วย ล่าสุดเจ๊สวยได้จัดเตรียมเครื่องเซ่นไหว้ศาลพระภูมิเจ้าที่เหมือนเดิมทุกครั้งที่ผ่านมา มีการตั้งเต็นท์ต้อนรับชาวบ้านที่จะมาเข้าร่วมพิธีขอโชค เมื่อได้เวลาเจ๊สวยก็ได้จุดธูปเทียนบอกกล่าว ถวายเครื่องเซ่นไหว้กับศาลพระภูมิเจ้าที่ พร้อมกับกล่าวขอโชคขอลาภตามปกติเหมือนที่เคยทำมา จากนั้นนางรำแต่งกายชุดไทยมาร่ายรำถวายแด่ศาลพระภูมิ เมื่อร่ายรำถวายเสร็จสิ้นเจ๊สวยก็ได้หยิบพานธูปเสี่ยงทาย ขึ้นอธิษฐานขอโชคตัวเลขที่จะถึงในงวดนี้ จากนั้นก็เสี่ยงหยิบขึ้นมาหนึ่งดอก ยกขึ้นอธิษฐาน และทำการจุดปักไว้ที่บนผลไม้เครื่องเซ่นไหว้ ก่อนจุดประทัดห้าพันนัด เมื่อสิ้นเสียงประทัดปรากฏตัวเลข หางประทัดคือ หกเก้า และ สามเจ็ดสอง ท่ามกลางชาวบ้านจำนวนมากที่เข้าร่วมพิธีพากันถ่ายภาพเก็บเอาไว้ เพื่อนำไปเสี่ยงโชคในงวดนี้สำหรับเลขธูปเสี่ยงทาย เมื่อมอดไหม้จนหมดตัวเลขที่ปรากฏคือ สองสี่เจ็ด เจ๊สวยเปิดเผยว่าหลังผลลอตเตอรี่ออกงวดวันที่ สิบหก มีนาคมที่ผ่านมา ทราบว่ามีคนถูกกันเยอะมาก ทั้งคนต่างจังหวัดและในจังหวัดกำแพงเพชรต่างโทรศัพท์มาแสดงความยินดีบ้าง ขอโชคจากตนบ้าง ต่างติดต่อขอให้บวงสรวงศาลพระภูมิอีกครั้ง ซึ่งก็ตอบปฏิเสธไป จากนั้นก็มีเหล่ามิจฉาชีพสร้างเพจปลอมเกลื่อนโซเชียล มีการเก็บค่าสมัครสมาชิก ซึ่งแท้จริงแล้วตนยังไม่ได้ตั้งช่องหรือไลน์กลุ่มอะไรเลย ทำให้ได้รับความเสียหาย แต่ไม่ได้เอาเรื่องอะไร เอาความอะไร ต่อมาได้ปรึกษาหารือกับญาติพี่น้อง ว่าจะขอโชคขอลาภกันในงวดนี้อีกครั้ง เนื่องจากอยากจะได้โชคลาภเหมือนที่ผ่านมา ได้นำเงินไปซื้ออุปกรณ์ช่วยชีวิตไว้ประจำ รถกู้ภัยที่บริจาคไป จึงได้มาทำพิธีเซ่นบวงสรวงศาลพระภูมิวันนี้อีกครั้งหนึ่ง เจ๊สวยบอกว่าปกติเราเป็นคนชอบเข้าวัดทำบุญอยู่เป็นประจำ เมื่อมีโชคแบบนี้มาหลายงวดแล้ว ที่ผ่านมาก็ สิบสี่ งวดติดต่อกัน ก็อยากทำบุญเช่นเดิมสำหรับงวดที่จะถึงนี้ วันนี้ได้ขอโชคจากศาลพระภูมิอีกครั้งหากมีโชค จะรวบรวมเงินที่ได้นำไปซื้ออุปกรณ์ช่วยเหลือชีวิตคน เนื่องจากตอนนี้ยังขาดแคลนอุปกรณ์ประจำรถ ต้องใช้เงินจำนวนมาก อยากจะบอกบุญไปยังผู้โชคดีจากเรา เมื่อได้โชคแล้วอยากจะชักชวน ให้มาสมทบซื้ออุปกรณ์กู้ภัยเพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์บ้าง จะเป็นบุญเป็นกุศลอย่างยิ่ง ขอบคุณข่าวสดค่ะ